คลังประกาศคนละครึ่งเฟสสองมีลุ้นเปิดรอบสองและลุ้นเปิดคนละครึ่งเฟสสามนะฮะโอ้โหตอนนี้ข่าวดีมาแล้วนะฮะสำหรับคนที่รอลุ้นนะฮะมีลุ้นแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หนึ่งรอบหนึ่งนะฮะที่ผ่านมาวันที่สิบหกธันวาที่ผ่านมาครับและลงทะเบียน ไม่ได้นะคือไม่ทันนะฮะหรือสิทธิ์หมดก่อนหรือว่าไม่ว่าจะกรณีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้มีลุ้นแล้วนะครับ มีลุ้นแล้วนะครับผมตอนนี้คลังประกาศนะครับมีลุ้นคนละครึ่งเฟสสองรอบสองนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีลุ้นเปิดสองอันนะก็คือคนละครึ่งเฟสสองรอบสอง แล้วก็มีลุ้นเปิดคนละครึ่งในเฟสสามเลยนะฮะ เฟสสองรอบสองเนี่ยนะฮะก็จะเป็นช่วงที่คนที่ใช้สิทธิ์หลังจากน่าจะเป็นหลังๆจากรวมรวบรวมคนที่คุณไม่ผ่านคุณสมบัตินะฮะจะเปิดวันไหนก็เดี๋ยวลองดูมีอาจจะมีคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัตินะฮะแล้วก็เป็นคนที่ใช้สิทธิ์ไม่ทันในสิบสี่วันนะฮะซึ่งก็ต้องผมว่าผมว่าน่าจะมีภายในช่วงแต่ก็ต้องลองดูนะฮะอาจจะเป็นภายในเดือนนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นต้นเดือนมกราในปีหน้าก็ได้นะครับแล้วก็คนละครึ่งเฟสสามถ้าจะมีเนี่ย ก็จะมีต่อไปเลยนะฮะก็คือช่วง หลังสามสิบเอ็ดมีนาไปเลยก็เป็นหนึ่งเมษาอะไรต่อไปอีกนะฮะเป็นเฟสสามนะโอ้โหยาวไปเลยนะครับผมสำหรับคนละครึ่งนะฮะทีนี้เนี่ยผมเอาข้อมูลนี้เนี่ยมาจากไหนนะก็คือมาจากทางขอบคุณต้องขอบคุณทางไทยรัฐด้วยนะฮะที่ให้ข้อมูลเนี่ยผมจะอ่านเนื้อเนื้อหาที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง นะฮะแล้วเดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่ามันมีที่มาที่ไปนะไม่ใช่ผมนั่งยานเองนะฮะ โอเคหลังจากครับกระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองจำนวนห้าล้านสิทธิ์เมื่อวันที่สิบหกธันวาคมตั้งแต่เวลาหกโมงนะเป็นต้นไปซึ่งปรากฏว่ามีคนลงทะเบียนใช้สิทธิ์เต็มจำนวนห้าล้านสิทธิ์ภายในสองชั่วโมงนะฮะโอ้เต็มเร็วมากนะฮะแต่อย่างไรก็ตามระหว่างการลงทะเบียนเกิดปัญหารหัส โอ ที พี นะฮะที่ส่งนะฮะ ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยมาอย่างหมายเลขโทรศัพท์มือถือล่าช้านะทำให้ผู้ลงทะเบียนบางรายพลาดโอกาสการยืนยันการลงทะเบียนขณะเดียวกันครับแอปพลิเคชันเป๋าตังก็เกิดอุปสรรคไม่สามารถใช้งานได้ในบางช่วงนั้นนะฮะรมว.คลังเนี่ยก็เลยกล่าวนะฮะว่าจากปัญหาระบบการระบบคลังก็คืออย่างที่ผมบอกคลังประกาศนะต้นคลิปรมว.คลังนะฮะกล่าวว่าจากปัญหาระบบการลงทะเบียนคนละครึ่งขัดข้องล่าช้าหรือระบบล่มนั้นเนี่ยเพราะคนใช้พร้อมๆกันเรียกว่าคนใช้เยอะมากๆในเวลาเดียวกันนะฮะทำให้เกิดเหตุขัดข้องนะฮะตรงนี้ผมอธิบายให้คร่าวๆก็คือสมมุติว่าห้องเนี่ยปกติห้องห้องจุคนได้ประมาณ หนึ่งหมื่น คนเนี่ยแต่อยู่ๆนะฮะคนเข้ามาทีนึง หนึ่งแสน คนหนึ่งล้านคนห้องไม่พอเก็บฮะมันก็เลยล่มนะฮะก็แออัดกันไปนะครับผมนี่ ไม่เหมือนก็คือเนี่ยเกิดเหตุขัดข้องครับมันไม่เหมือนกับเฟสแรกเฟสแรกเนี่ยทำไมถึงไม่ขัดข้องเฟสแรกเพราะว่าคนลงทะเบียนทยอยค่อยๆมาลงนะฮะจึงไม่เกิดปัญหานะฮะ เลยตอนนี้ก็คือทางรมว.คลังก็เลยสั่งการให้ธนาคารกรุงไทยครับผู้รับลงทะเบียนเนี่ยและผู้ดูแลในแอปเป๋าตังด้วยเนี่ยธนาคารกรุงไทยก็ไปตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นเรียบร้อยครับพร้อมกับตรวจสอบข้อมูลคุณสมบัติของผู้ที่รับสิทธิ์ให้ครบถ้วนเพื่อนำมารายงานกระทรวงการคลังที่รับทราบภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะฮะก็ หนึ่งถึงสาม วันนี้เนี่ยก็จะเริ่มทราบยอดแล้วนะครับว่ามีคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งในห้าล้านคนเนี่ยมีกี่คนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติแล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันว่า กี่คนเหล่านั้นเนี่ยเขาจะมาเปิดในรอบในเฟสสองในรอบสองหรือเปล่านะไอ้ตรงนี้เราต้องมานั่งลุ้นกันดูนะครับว่าจะมีไหมแล้วจะมีเนี่ยมีก็เป็นไปได้ก็อาจจะมีภายในเดือนนี้เลยก็ได้หรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าเลยก็ได้นะครับก็ลองมาดูกันนะครับผม แต่เป็นไม่ได้อาจจะเป็นภายในปีนี้ถ้าภายในปีนี้ก็ ก็ใกล้ๆใกล้ๆภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็จะเริ่มรู้แล้วนะครับโอเค เผลอๆเผลอๆภายในภายในสามวันนี้ก็สรุปแล้วนะฮะภายในวันที่ไม่ไม่นานนี้ครับ สองสาม วันนี้ครับก็สรุปแล้วครับ มาต่อครับส่วนจะเปิดเฟสสามอีกหรือไม่ครับต้องรอผลการลงทะเบียนเฟสสองก่อนว่าจะมีการใช้สิทธิ์ครบห้าล้านสิทธิ์หรือไม่นะ หากความต้องการของประชาชนยังมีอยู่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีคนละครึ่งเฟสสามนะฮะ ตรงนี้ก็คือนี่นะฮะก็คือในเรื่องของเฟสสามละเฟสสามก็คืออยู่ที่ความต้องการของประชาชนนะฮะยังมีอยู่แล้วก็มีถ้าเกิดมีความต้องการที่เหลือล้นนะฮะมีคนใช้แล้วก็โอเคและงบประมาณของทางภาครัฐเนี่ยของทางกระทรวงการคลังของหลายๆฝ่ายนะครับผมที่เกี่ยวกับจัดแจงเรื่องงบประมาณนะครับถ้าเขามีงบประมาณเพียงพอนะฮะที่จะบริหารประเทศให้รุ่งเรืองนะฮะไปรอดนะฮะรุ่งเรืองสำเร็จรุ่งรุ่งนะฮะ ก็มีแนวโน้มว่าจะเปิดคนละครึ่งในเฟสที่สามอีกครับสำหรับคนที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งงอนงอนกันไปนะฮะ <laughs> ก็ ยังไงก็คุณยังมีโอกาสอยู่เสมอครับเพราะว่า มีแนวโน้มว่าจะคนละครึ่งมีแนวโน้มทั้งสองอย่างเลยอย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะฮะก็คือ ทั้ง คนละครึ่งเฟสสอง รอบแรกผ่านไปแล้วอาจจะมีรอบสองรอบสองก็มาจากคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติในรอบแรกก็เดี๋ยวรอสรุปภายในสามวันนะฮะ อันนี้แล้วก็แล้วก็อาจจะมีคนที่ไม่ใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วันนะครับซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นต้นปีหน้าแน่ๆ แล้วก็คนละครึ่งในเฟสสามก็จะเป็นถ้ามีก็จะเป็นช่วงเมษาเลยครับคุณก็รอกันไปจะได้เงินเท่าไหร่จะอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ยังไงคุณก็ติดตามช่องผมเอาไว้นะฮะผมจะอัปเดตข่าวล่าสุดเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งให้คุณทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นจะมีโครงการคนละครึ่งเฟสสองรอบสองไหมนะฮะถ้ามีเนี่ยจะมีเมื่อไหร่อย่างไรผมจะอัปเดตให้คุณอย่างเร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับรวมถึงคนละครึ่งเฟสสามเนี่ย มีการอัปเดตเข้าไปที่ประชุมยังไงครับอยู่ไปผ่านคอรอมอไหมนะคณะรัฐมนตรีไหมผมก็จะอัปเดตให้คุณเหมือนกันนะฮะยังไงติดตามช่องผมเอาไว้นะฮะกดติดตามเอาไว้นะฮะและถ้าคุณอยากได้ข่าวแบบไวๆให้คุณกดกระดิ่งนะฮะที่ใต้คลิปใต้ติดใต้ตรงติดตามให้ติดตามพอกดติดตามปุ๊บมันจะมีกระดิ่งให้กดติดกระดิ่งเอาไว้กระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยจะทำให้คุณได้ข่าวก่อนใครนะฮะเป็นสิทธิพิเศษที่ผมมอบให้กับคุณคนเดียวเท่านั้นครับอย่างไรก็ ลองดูนะฮะยังไงก็ติดตามกันไว้นะครับผม ยังไงก็ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตผมก็จะอัปเดตให้คุณผ่านทางช่องทางนี้ครับ และคุณก็สามารถเตรียมตัวนะฮะเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเอาไว้ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต่างๆวิธีการใช้สิทธิ์ใช้อย่างไรนะฮะ แบบไหนนะครับคุณสามารถไปดู คลิปเหล่านั้นเพื่อเตรียมพร้อมได้นะครับผมว่านะฮะดูไว้ก่อนว่าใช้สิทธิ์อย่างไรนะเพื่อเป็นพลังใจว่าเฮ้ย นะพอเราได้สิทธิ์เราจะได้ใช้สิทธิ์แบบนี้นะครับสามารถไปดูคลิปนั้นได้ดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อ๋อสำหรับในคลิปนี้ครับก็เพียงเท่านี้ครับมาแจ้งคลังประกาศล่าสุด ให้พวกคุณได้รู้นะฮะเป็นข่าวดีแล้วก็ให้ลุ้นระทึกกันไปนะชีวิตก็มีความตื่นเต้นกันบ้างนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพดูแลคนที่คุณรักดูแลตัวเองให้ดีๆนะฮะยังไงถ้าสุขภาพคุณแข็งแรงคุณ จะออกไปหาเงินจะออกไปทำอะไรก็จะ แข็งแรงทำให้รุ่งทุกอย่างสำเร็จทุกอย่างได้ครับดังนั้นสุขภาพคุณเป็นเรื่องที่สำคัญมากรักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับผมรักคุณและผมห่วงใยคุณนะฮะยังไงก็ผมอยู่ตรงนี้ครับคุณงงตรงไหนไม่เข้าใจอะไรบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ถ้ามีคำถามอะไรอยากให้ผมช่วยก็สามารถกดที่ชื่อคลิปนะฮะชื่อคลิปวิดีโอแล้วมันจะมีให้แอดไลน์กดแอดไลน์ผมตรงชื่อคลิปตรงนั้นนะฮะมีให้แอดไลน์ ตรงคำอธิบายคลิปกดเข้าไปตรงชื่อคลิปแล้วมันจะมีคำอธิบายมากมายครับแล้วก็ให้แอดไลน์ตรงนั้นครับแอดไลน์ผมมาบอกปัญหาสิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณกังวลอยู่นะฮะอยากให้ผมช่วยแก้ส่งมาให้ผมได้ตลอดเลยนะฮะสำหรับในคลิปนี้ครับก็เพียงเท่านี้ครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ